ปั๊มดิ
หน่วยสวัสดบนรถอะไม่เห็นเหรอ
คุณตำรวจครับตรงนี้ครับ
ก็ไม่มันรู้ก็ไม่ต้องให้มันรู้ว่าเรามีอาวุธแล้ว
ตัวนึงตัวลงมาก่อนเขา เก็บของ
กูตามรถก่อนดิ
แล้วโดน
ล่วง
คำนี้
ล่วงอีกหนึ่ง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 
ขึ้นรถไปได้ปะเอารถ
มารถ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 มา
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
มันล็อกมันล็อกมันล็อกไว้มันล็อกไว้มันล็อกไว้ งั้นมันก็ช่วยเพื่อนไม่ได้เพื่อนมันอยู่เฉยๆเลยตีเลย
ล้มยิงตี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 
นี่พี่ขับป่ะ พี่ขับให้พี่ขับให้แต่พี่จะประคองเองได้ ล้มล้ม
ล้มอีกล้มอีกล้มอีก
ปล่อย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 เดี๋ยวกูเอง
ล้มอีกล้มอีกล้มอีกตีไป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 ตี ล้มอีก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 ปั๊มยาสู้ปั๊มยาสู้ปั๊มยาสู้ ล้มล้มล้ม
ล้มล้ม
เดินขึ้นมาดิ
ไล่ตีเอาธรรมดาก็ได้ตีเอาตีเอาตีเอาลองตีขี้กันเองกูว่าละ โอ้โหเหี้ย
สลบแล้วสลบแล้วนี่
ยังไม่ตาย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 ปล่อยเพื่อนคนเดียวตีไปเลยคนเดียวตีคนเดียวตี
ไม่หัวฟ้าหัวฟ้า
ศพหายอ่ะศพหายอ่ะ
ตีไปเลยไล่ตีหมดไป
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
เด็กคุกมามันแหกคุกมามันแหกคุกมา
สลบล้มแล้วล้ม
มันมาแล้วมาแล้ววิ่งมันวิ่งมาแล้ว
โอ้ย
ฉลามระวังฉลามระวังขี้กันเองหนึ่งหนึ่งไป
ยิงก็ได้ยิงก็ได้
ตายอยู่เล็งไม่ให้โดน
ล้มแล้วล้ม
ล้ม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 
เอา เล็งอะไรนี่กูถามนี่มึงเล็งอะไร
ระวัง
ที่มันตาบอดเลย
ตา
มันมาเยอะมันมาเยอะขึ้นรถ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 
ระวังโดนคนนะครับระวังโดนคนนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมา อย่างนี้แย่ว่ะ
มันโคตรเยอะเลย
ต้องตำรวจอย่างเดียวอย่างนี้แย่ว่ะ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอันนี้แย่เราจะโดนเพิ่มเรื่อยๆขึ้นรถ
ไหว
พาไปเอารถ
กันเล่าอ่ะ
หลุมซ้ายหลุมซ้ายหลุมซ้าย
พี่เรียกอะไร
ผมอยู่หลุมซ้าย
โทษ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 
ตำรวจมันไปไล่เคสนอกอยู่เว้ยเฉินมันไม่มาหรอกเลเบลอ่ะ
ใช่ครับลุงปัญหาคือเรา ปัญหาคือต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนไหมครับลุง
เคลียร์ไม่ได้เราเคลียร์กันเองไม่ได้เราเคลียร์ได้ยากมาก
ใช่ตอนนี้เคลียร์ไม่ไหวครับมันเยอะมันเยอะ
คืออย่างนี้มันจะใช้แผนการเข้าเลเบลเราต้องให้เพื่อนอ่ะรอตามคันต่อคันเลเบลอ่ะ เวลามันออกไปอ่ะเนี่ยเห็นป่ะเลเบลเนี่ยเราต้องดูอ่ะพอมันออกจากเลเบลใช่ป่ะเราก็ตามมันไปเลย
เฮ้ยมันเพื่อนอุ้มนี่เพื่อนอุ้มนี่นี่ ซ้ายมือข้างล่าง
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนทันช่วยเพื่อนทัน
พี่เดี๋ยวพี่หลุด
กลับเข้าไป
คันไอ้บ๊อบคันไอ้บ๊อบนี่คันไอ้บ๊อบครับ
ไอ้เหี้ยขันแม่งน่าส้นตีนมากเลยอะ
ใช่แม่งโคตรน่าหงุดหงิดเลยคันนั้น
เออเหี้ย พี่วัดมีขายปะวะ
ไอ้ไม่มีพี่ไม่มีของ
ไอ้เหี้ยน่าส้นตีนไปคันเหี้ยอะไรเนี่ย ระยำหมาจริงๆไอ้ที่หาคลิปเทนตีนอะไรเกี่ยวกับรถมาแม่งเยอะแยะไปหมดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย พวกเราโดนป่าวะน่ะ ใช่ปะ
ไม่ครับข้างล่างไม่
ตอนนี้เราเริ่มงงแล้วว่ะแล้วพวกเราอ๋อ
ใช่
พวกเราอยู่ข้างล่าง
ตังเคลียร์
ชิบหาย
ที่ไอ้ตังตำรวจ
ลองเลยลอง
จะได้เอาคนเจ็บออก
ใช่ผมลงบอกผม
ระวังขอบอกโทษทีโทษที
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ลงไม่ได้ลงไม่ work ลงไม่ work ตอนเนี้ยเราทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยกำหมัดเหมือนกูเลยเหี้ยกูกำหมัดในตอนมึงอยู่ปะวะ
ตอนไหนพี่
ตอนที่
ไอ้ตอนไหนลุง
ตอนที่เรากำหมัดเมื่อ2 วัน
เราไฟอยู่ข้างหลังพวกเราไฟอยู่ข้างหลัง
ตอนอยู่ครับ
กำหมัดนะ
เพื่อนเราไฟอยู่ แบบเห็นแล้วแบบทำอะไรไม่ได้
ตำรวจเขาจะต้องเล่นแล้ว
มันลงไปเล่นไม่ได้เว้ย มันลงไปเล่นไม่ได้มันลงไปเล่นไม่ได้ต้องช่วยเพื่อนต้องสกัดให้เพื่อนรอดออกมา
เพื่อนเราล้มด้วย
ระวังครับ ไอ้ตังลงไปช่วย
ผมไม่ไหวแล้วลุง
ดีพีเตอร์
นะ
ลงช่วยบังคนหนึ่งลงช่วยบังหน่อยบังสลบ
ผมลงไม่ได้ผมลงไม่ได้
ไปลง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 
โทษครับไม่เห็นครับ
ไม่ต้องขับแล้วถ้าคนมันอยู่อ่ะหยุดขับแล้ว
เชี่ยกูไม่ไหวแล้วว่ะไอ้สัตว์
โอ้ยคนอยู่ครับอยู่บังครับ
มาสัตว์ก็ไปพร้อมกันแหละไอ้เหี้ยลงมาเลยไอ้เหี้ยลงมาเลยแม่งไม่หมดไอ้สัตว์ลงมาเลย
เฮ้ยคุณตำรวจเห็นเปล่า
ดีป่ะปั๊มดิ
หน่วยสวัสดบนรถอะไม่เห็นหรอ
คุณตำรวจครับตรงนี้ครับ
ตำรวจครับแต่เพื่อนในเลเวลผมจะเอ่อแล้วนะครับ
กูไม่เห็นว่าเป็นตำรวจนะไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนเลย
ไม่คุณตำรวจเอาเจ้านี้บุกเลยไหมยังไง
เชิญ
ลุง
ต้องเปิดเพลงจันทร์อังคารอันใหม่เว้ยบวกถึงจะมีอารมณ์เว้ยอารมณ์แบบ
ตอนนี้ก็ฟังกันไม่รู้เรื่องกันแล้วลุง
เพลงผมหมดอ่ะมีเพลงปะ
อารมณ์เดือดเดือดแบบปุ้งปังปุ้งปังเลยอ่ะ
722ครับหมดแบบหมดเลย
กันแล้วกันพี่มี5 อันอ่ะเอาไป3เลย มีกระสุนในตัวเหลือไหมครับขอสัก10 นัดได้ไหมครับ
ไม่มีเลยว่ะโทนี่กูมีแบนเดตเลขไหนอยู่ใกล้
กระสุนหมดดอกแย่แน่เลยครับ
722 722
มันมีเคสอยู่ในเบลตำรวจเขาไม่บุกเหรอวะ
เห็นไหมครับลุง
ไอเดียนี่เคส
ไม่คือเขาไม่บุกเขาจะมาลังทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันเสียเวลาเนี่ยแบบเนี้ย
รออะไรมันก็แบบมันเสียเวลาอยู่แล้วพี่
อันจิกใกล้ไป
เขาไม่บุกแล้วเขาจะมาระงับทำไมวะอย่างนี้ไม่อย่างนี้เราก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี โว้ยเอ้ย เนี่ยตรงไปข้างหน้าถามตำรวจเลยมันอยู่เลเวลว่ะบอกให้เขาเปิดน้ำให้เราเลย
ต้องให้เขายิงเปิดอ่ะ
ถ้าตีในเรเบลไม่จับครับถ้าตีในเรเบลตีได้ครับ
เราไปเตือนเพื่อนก่อน
เนี่ยถ้ายักเข้าไปตีในเรเบลอ่ะผมจับไม่ได้ครับแต่ถ้าตีถ้านอกเขตเมื่อกี้ผมต้องจับ ถ้าเขาลากศพออกมา เข้าใจครับเข้าใจ
เปิดประสานกันนะเปิดประสานกัน
ตรวจพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับถ้า
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หรือว่าคุณตำรวจช่วยมาบุกสักสองสามคนได้ไหมอย่างน้อยเอาผมแทงด้วย
ผมพยายามเรียกมาแล้วครับเพราะเขาก็ติดบุกบ้านอยู่เหมือนกันข้างในเคสในก็
คุณตำรวจเข้าคุณตำรวจลงไปถึงลูกซองยิงช่วยพวกผมเดี๋ยวผมได้ต่ออีกครับ
ครับแค่นั้นเขาก็ลงเขาก็ไอ้นี่นะครับ
หนีแล้วครับ
ก็หนีแล้วครับ ก็อย่างนี้เนี่ยมันกลายเป็นเสียเวลาแบบนี้ไปเรื่อยๆ
มีใครมีกาแฟว่าปีเตอร์ง่วงจัดแล้วเนี่ย
เดี๋ยววอบอกให้นะ
ได้ไหมครับเอาแค่ตั้งสองสามคนเนี่ยครับมายิงลูกซองเนี่ยผมเข้าให้เลยผมแทงเองเดี๋ยวคุณตำรวจช้าเนี่ยเขาก็จะขึ้นรถไป
เขาถามว่าจะมาบุก ไอ้เลเวลพร้อมเขาไหม
ระวังแท็กนะแท็กฟ้านั่นนะมันมาฟังนั่นนะ
ไม่เดี๋ยวผมบอกคุยให้ครับ
คิวแน่นอนเดี๋ยวกูแม่ JK กูคิวไม่ออกแกนะมึงมาเซ็นมึงเวกูผมกับกูมันคนละชั้น so I don't fuck with you ลากในเมียมึง she wanna fuck with กู Drip in the cup like a codeine yeah Go on the top that's all I mean.